สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็มาอัปเดตสำหรับในเรื่องของกระทรวงการคลังครับแบ่งปันผลของผู้ลงทะเบียนสัปดาห์ที่สอง ซึ่งก็มีการแจ้งผลเนี่ยนะครับผ่านทางเว็บไซต์เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีผู้ที่ไม่ผ่านนะ หกจุดสอง แสนรายนะครับนะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนในรอบสองนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าในรอบสองนี้มีประเด็นอะไรแล้วต้องแก้ไขแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็จะตรวจสอบผลอีกครั้งเมื่อไหร่นะครับสำหรับสัปดาห์ที่สองนะครับแล้วก็สัปดาห์แรกซึ่งหลายท่านเนี่ยก็จำได้ว่าในเรื่องของการแจ้งผลก็มีการนะครับแจ้งว่าผลลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เช่นเดียวกันซึ่งอันนี้นะครับก็มีสองกลุ่มกลุ่มผู้ที่นะครับผมข้อมูลที่เป็นจริงอันนี้นะครับก็ต้องดำเนินการแก้ไขแล้วแก้ไขเมื่อไหร่ล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้ก็จะแจ้งในรอบหนึ่งด้วยแล้วไปตรวจสอบหลังจากแก้ไขนะครับผมนะเมื่อใดนะครับอ่าอันนี้ก็จะมาอัปเดตกันนะในส่วนของรายละเอียดตรงนี้นะครับมามาดูกันนะทั้งรอบหนึ่งแล้วก็รอบสองเลยนะครับ ในส่วนของความคืบหน้าล่าสุดครับเกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนนะครับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ณ เวลานะครับ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น มีประชาชนครับผมลงทะเบียนแล้วทั้งหมดนะครับ สิบเจ็ดล้านสามแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดสิบสาม รายนะครับโอ้โหนะซึ่งแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันครับส่วนแรกเนี่ยผู้ลงทะเบียนครับลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เนี่ยอยู่ที่ เก้าล้านห้าแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยหนึ่ง รายแล้วก็ลงทะเบียนครับผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนนะครับ เจ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง รายอันนี้ก็จำแนกให้ท่านเห็นความคืบหน้าล่าสุดนะนะครับทีนี้เนี่ยนะครับล่าสุดถ้าพูดถึงในสัปดาห์ที่สองทางด้านของกระทรวงการคลังเนี่ยประกาศผลนะครับในการแจ้งสถานะการลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า สัปดาห์ที่สองครับนายพรชัยจิรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน หกห้า เป็นการประกาศผลสถานะการลงทะเบียนครับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า ข้อมูลผู้ลงทะเบียนระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า กันยายน หกห้า อันนี้คือสัปดาห์ที่สองนะซึ่งปรากฏนะครับข้อมูลนะซึ่งเขาเรียกว่าเป็นสถานะสีเขียวนะครับขึ้นข้อความว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้วมีจำนวนทั้งสิ้นครับ ห้าล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด รายนะครับโหสัปดาห์ที่สองก็มีน้อยนะครับเมื่อลงเสร็จนะครับตามสเต็ปเลยทางด้านของกรมการปกครองก็จะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลถูกไหมครับซึ่งพบว่ามีผู้ที่ผ่านการตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองครับจำนวน สี่ล้านห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง รายผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าวเนี่ยนะครับผมก็ไม่ต้องดำเนินการใดๆนะนะครับในช่วงนี้ก็ขอให้นะครับรอผลการตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้ง ซึ่งจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติดังกล่าวในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ มกราคมปีหน้า ทั้งนี้ครับผมมันมีอีกหนึ่งกลุ่มนะครับนะใหญ่พอสมควรที่ปรากฏสถานะสีแดงนะครับจำนวนอีก หกแสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ราย ซึ่งปรากฏสถานะตามที่ว่านี้เลยนะ สีแดงๆเนี่ยก็คือว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ เนื่องจากนะครับข้อมูลของผู้ลงทะเบียนไม่ตรงตามฐานข้อมูลกรมการปกครอง ระบบนะครับจะขึ้นข้อความแสดงโดยระบุสาเหตุของการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ ซึ่งมันมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ ในส่วนของการขึ้นนะครับก็มี เก้า เหตุผลที่กรมการปกครองเนี่ยระบุแล้วก็แจ้งว่าผลการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ มีอะไรบ้าง หนึ่ง ผู้ลงทะเบียนนะครับเป็นพระภิกขุสามเณรแม่ชีอ่านี้ชัดเจนนะครับ ก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะนะครับ อันนี้เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขสำหรับในเรื่องของการที่แจ้งผลว่าไม่ผ่านนะนะครับ ส่วนสองครับไม่พบข้อมูลของผู้ลงทะเบียน สถานะที่สามนะครับสถานภาพบุคคลของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้อง มีสถานะเสียชีวิตหรือย้ายไปต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับอ่ะอันนี้ก็ลองตรวจสอบดูนะครับ สถานะที่สี่ผู้ลงทะเบียนไม่ได้มีสัญชาติไทยนะครับ สถานะที่ห้าผู้ลงทะเบียนมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือรูปแบบวันเดือนปีไม่ถูกต้อง อันนี้ต้องตรวจสอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูวิธีการแก้ไขเขานะ เจ็ดนะครับ ผู้ลงทะเบียนนะครับ แจ้งข้อมูลคู่สมรสไม่ถูกต้องนะ แปดนะครับ ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรเนี่ยครบถ้วนนะ แต่ว่าอาจจะใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรเนี่ย อันนี้ไม่ถูกต้องเนาะนะครับ แล้วก็ข้อเก้า ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วนโปรดตรวจสอบจำนวนบุตรและก็เลขนะครับข้อมูลบัตรประชาชนของบุตรทุกรายนะครับ อ่านี่คือ เก้า เรื่องนะฮะที่ที่มีโอกาสเกิดขึ้นทำให้สถานะนะครับปรากฏในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับหรือว่าผลการลงทะเบียนเนี่ยไม่สมบูรณ์นะครับก็คือขึ้นกากบาทแบบนี้นะครับ ซึ่งต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนที่มีสถานะนะครับของการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ท่านสามารถตรวจสอบความถูกต้องนะครับของข้อมูลได้ณที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตนะครับ หากพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง ขอให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง หรือหากพบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนนะครับไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์เช่นจำนวนบุตรที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี มีจำนวนมากกว่าข้อมูลนะครับบุตรที่ลงทะเบียนไว้ กรณีดังกล่าวหากเป็นผู้ที่ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียนจะต้องติดต่อแก้ไขข้อมูลนะครับณหน่วยงานรับลงทะเบียนที่ผู้ลงทะเบียนได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้เท่านั้นนะ อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ ท่านสามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้ อันนี้คือแบบโสดนะครับ โดยจะต้องแก้ไขนะครับข้อมูลเนี่ยให้แล้วเสร็จภายในวันพฤหัสที่ สาม พฤศจิกายน สอง องพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอ่านี่ก็เป็นการแจ้งรายละเอียดที่มีโอกาสทำให้ทางด้านของกรมการปกครองเนี่ยนะครับระบุสถานะนะหลังจากที่การตรวจสอบแล้วนะครับว่าผลการลงทะเบียนไม่ผ่านก็มีเก้านัยยะนะครับเหตุผลที่ปรากฏนี้และก็วิธีนะครับผมในเรื่องของการตรวจสอบนะครับซึ่งก็อย่าลืมนะไปติดต่อนะครับในเรื่องของนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรับลงทะเบียนนะที่ว่าการอำเภอนะนะฮะดูว่านะครับในเรื่องของข้อมูลทะเบียนราษฎร์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมก็จะแก้ไขนะครับผมได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะครับก็เป็นข้อมูลนะนะครับทีนี้มาเริ่มจากในเรื่องของรอบที่หนึ่งนะถ้าใครจำได้ในรอบที่หนึ่งเนี่ยนะครับผู้ลงทะเบียนระหว่างวันที่ห้าถึงวันที่แปดกันยายนใช่ไหมครับซึ่งก็จะมีในสองส่วนนะครับที่ปรากฏเหมือนกันกลุ่มแรกเนี่ยนะครับก็เขามีระบุไว้ว่านะครับในเรื่องของการลงทะเบียนที่ไม่สมบูรณ์แต่ว่าข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับคู่สมรสนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะอาจจะหย่าร้างแล้วหรือว่าเสียชีวิตแล้วก็ดีหรือในเรื่องของบุตรนะครับที่มีนะครับแต่ว่าอายุเกินสิบแปดปีอันเนี้ยกลุ่มเนี้ยนะครับผมที่นะครับมีการประกาศผลไปแล้วซึ่งก็เปลี่ยนสถานะนะครับจากแดงเป็นเขียวเรียบร้อยแต่ว่าถ้าข้อมูลที่เป็นจริงเนี่ยทางด้านของกระทรวงการคลังเขาระบุนะครับนะหรือว่าท่านเนี่ยสามารถไปยื่นแก้ไขได้นะครับใครที่ยังไม่ยื่นแก้ไขนะก็คือไปยื่นแก้ไขณหน่วยที่ท่านยื่นไว้นะครับตามหน่วยรับลงทะเบียนเนี่ยนะครับวันที่สิบหกถึงยี่สิบสองนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการที่สามารถยื่นได้หรือใครยังไม่ยื่นก็ไปยื่นนะครับแล้วก็สามารถตรวจสอบสถานะนะในส่วนของรอบที่หนึ่งนะครับแยกกันนะวันที่สามสิบกันยายนอ่าอันนี้ก็เดี๋ยววันที่สามสิบกันยายนรอบที่หนึ่งที่สถานะนะครับหลังจากที่ท่านไปยื่นหรือไปแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้องแล้วนะนะครับไปดูผลกันอีกครั้งหนึ่งว่านะครับผ่านหรือไม่อย่างไรอ่าอันนี้ก็เป็นการแจ้งกันสำหรับรอบที่หนึ่งนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ยื่นนะครับผมก็นะไปยื่นแก้ไขนะครับข้อมูลให้ถูกต้องซะนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งวันที่สามสิบกันยายนนะครับอ่านี่นั้นสำหรับรอบแรกหรือสัปดาห์แรกนะครับที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ห้าถึงวันที่แปดกันยายนนะครับทีนี้ในส่วนของการปริ้นเอกสารทวนกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับถ้าใครยังไม่ได้ปริ้นมาหรือแก้ไขนะครับท่านสามารถนะครับเข้ามาที่นะครับหน้าเว็บไซต์แล้วกดปุ่มนะครับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีปรากฏนะครับเราไม่ต้องไปกดเริ่มลงทะเบียนนะท่านมาตรงช่องที่เขียนคำว่าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับท่านก็นะครับกดตรงนี้แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับเลื่อนมาข้างล่างเนี่ยมันจะมีคำว่าพิมพ์เอกสารท่านสามารถที่จะกดดาวน์โหลดเอกสารตรงนี้มาได้นะครับเมื่อท่านกดนะครับนะดาวน์โหลดเอกสารมาได้ก็มีสองแบบก็คือเราสามารถที่ปริ้นนะอันนี้ถ้ามีเครื่องปริ้นเองแต่ว่าถ้าไม่มีเครื่องปริ้นเองนะครับท่านก็ไปติดต่อนะครับร้านถ่ายเอกสารให้เขาปริ้นออกมาให้ซึ่งก็จะปริ้นออกมานะครับในส่วนต่างๆแบบนี้แล้วก็มา เติมเพิ่มเติมในเรื่องของข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับบุตรนะที่เราต้องมีการเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็กรอกข้อมูลไปแล้วก็แนบสำเนานะครับบัตรประชาชนบุตรนะครับเพิ่มเติมอย่าลืมลงนามรายชื่อด้วยนะครับทีนี้หลายท่านก็มีคำถามจุดนี้เหมือนกันนะว่าเอ๊ะเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หย่าหรอกนะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยมาโหนานมากแล้วเนี่ยต้องทำอย่างไรนะอันนี้เห็นใจจริงๆท่านลองปรึกษานะครับทางด้านของหน่วยงานรับเวียนที่อำเภออีกทีหนึ่งว่าเออถ้ามันเป็นเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยจะต้องแก้ไขหรือทำอย่างไรนะครับเพราะว่าเข้าใจจริงๆเลยนะฮะเราจะไปให้เขามาเซ็นนะซึ่งเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมครับสำเนาก็ไม่มีอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นสิ่งที่นะครับเขาเรียกว่าเป็นไปได้และเกิดขึ้นได้อ่ะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้ที่ผลสถานะนะครับจากทางด้านของกรมการปกครองระบุว่านะครับการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะเนื่องจากเหตุนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็คำแนะนำนะนะครับถ้าท่านไม่สามารถที่จะหาบุคคลเหล่านั้นที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับนานๆแล้วเนี่ยนะครับท่านก็ลองปรึกษาเจ้าหน้าที่ดูเผื่อมีวิธีแก้ไขนะครับในเรื่องของการดำเนินการนะครับนะในเรื่องของให้มันเป็นสถานะสมบูรณ์มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นการแบ่งปันกันเพราะนั้นวิธีการนะครับปริ้นเอกสารมาก็ภาพตามนี้นะครับเข้าสเต็ปตามที่เราแบ่งปันนี้เลยนะครับ ในรูปแบบของสัปดาห์ที่สองนะครับผมอ่าอันนี้ก็มีการแจ้งผ่านทางเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วผู้ลงทะเบียนระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า กันยายนกรณีที่นะครับปรากฏผลการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ซึ่งนะครับเขามีระบุนะครับไม่ว่าจะเป็นนะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนื่องจากการตรวจสอบฐานข้อมูลกรมการปกครองพบว่าผู้ลงทะเบียนนะครับผมมีคู่สมรสแต่ข้อเท็จจริงครับปรากฏว่าคู่สมรสของผู้ลงทะเบียนเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็มีใบมรณบัตรของคู่สมรสแล้วนั้นขอให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนอีกครั้งในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ดนะนะครับผมนะอันนี้นะครับลองตรวจสอบดูนะครับในกรณีที่นะครับตรวจสอบแล้วขึ้นสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนื่องจากการตรวจสอบกับฐานข้อมูลกรมการปกครองและพบว่าผู้ลงทะเบียนครับผมแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วนโปรดตรวจสอบจำนวนบุตรหรือข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนทุกรายแต่ข้อเท็จจริงครับปรากฏว่าบุตรของผู้ลงทะเบียนครับมีอายุเกิน สิบแปด ปีบริบูรณ์แล้วขอให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนอีกครั้งในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนณเวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปครับอ่ะเพราะฉะนั้นรอบสองที่ลงทะเบียนนะครับผมนะระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า กันยายนปรากฏสองสถานะนี้แล้วข้อมูลเป็นเท็จนั่นคือผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรสหรือผู้ลงทะเบียนนะครับแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วนโปรดตรวจสอบจำนวนบุตรและข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนทุกรายนะครับผมถ้าข้อมูลเป็นเท็จท่านก็จะไปตรวจสอบนะครับผมอีกทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับผมแล้วแน่นอนว่าก็เหมือนรอบแรกหรือสัปดาห์แรกนะก็จะแปรเปลี่ยนจากแดงนะครับเป็นเขียวแบบนี้นะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าแจ้งกันให้กับทุกท่านได้รับทราบถึงความคืบหน้าล่าสุดนี้นะครับอันนี้ก็น่าจะได้รับข้อมูลนะครับผมที่เป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับทีนี้ในรูปแบบของการตรวจสอบนะครับอีกครั้งหนึ่งนะก็เข้าไปดำเนินการตรวจสอบเหมือนเดิมเลยในหน้าเว็บไซต์นะครับผมก็กดปุ่มตรวจสอบการลงทะเบียนนะครับกรอกข้อมูลสองส่วนเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับข้อมูลวันเดือนแล้วก็ปีกดตรวจสอบข้อมูลนะครับแน่นอนว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะก็จะแปรเปลี่ยนแบบนี้ในกลุ่มสองกลุ่มนี้นะในสองกลุ่มสถานะนี้นะครับถ้าเป็นข้อมูลเท็จนะครับผมอ่ะโอเคภาพประมาณนี้นะครับผมก็มาอัปเดตกันทีนี้รอบที่สามนะครับผมก็จะมีการตรวจสอบนะครับซึ่งกลุ่มคนที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่สิบหกถึงยี่สิบสองกันยายนนะครับตรวจสอบอีกทีวันที่สามสิบกันยายนเลยนะครับผมก็เป็นรอบวันศุกร์นะเป็นรอบวันศุกร์นะครับภาพประมาณนี้นะครับผมอัปเดตกันนะครับในส่วนของวันนี้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆท่านนะครับผมเข้าใจถึงสิ่งที่หลายท่านเนี่ยนะครับพิมพ์มาแบ่งปันนะครับถึงประสบปัญหาเกี่ยวกับการลงทะเบียนพอสมควรเลยนะครับผมที่อาจจะไม่สะดวกเดินทางอะไรเงี้ยนะครับก็เห็นใจจริงๆนะครับผมภาพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นในเพิ่มเติมจากกระทรวงการคลังหรือว่านะครับมีการแจ้งให้มีการดำเนินการแก้ไขในรูปแบบต่างๆนะครับผมก็จะมาอัปเดตกันนะครับผ่านทางด้านของช่องเราทางนี้นะครับผมยังไงก็ติดตามกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับวันนี้ขอบคุณมากและขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ